เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม MAWIN CHANNEL นะครับ ก็อยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยอยู่กันใน map BLOX FRUIT นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับ map นี้ก็ ผมก็หายไปฟาร์มเวล แล้วก็ฟาร์มผลนะครับ นี้ผมใช้ผลแสงอยู่ก็ตามปกคลิปเลยนะครับว่า ก็จะมารีวิว
ปาดยาสาขัน
ผลแสงนะครับ ว่ามันมี skill อะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมอ่ะผมผมจะรีวิวแบบแสงแล้วก็แสงตื่นเลย แต่ว่าขอไปเอาแบบเปลี่ยนเป็นแสงปกติก่อน ตอนนี้อัปเดตสิบสี่นะครับ ใกล้จะอัปเดตสิบห้าแล้วปึ๊บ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 อันนี้ผมตื่นหมดทุก skill แล้ว อ่ะ skill อ่ะปึ๊บ เอ้ย ขึ้น โอเค สวย เดี๋ยวเราไปรีวิวกับมอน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 อะไรดี มอนนี้ละกัน ใกล้ๆ ไม่ไกลมาก skill แรกนะครับ Drive Arrow ก็เป็นการใช้แสงโจมตี ปิ้ว เล็กๆ น่ารัก ต่อมาเป็น Sword of เออ skill X อะครับ ใช้ สี่สิบ Mastery นี่กดค้างก็จะเป็นอย่างนี้นะ กี่ลูกจ้ายจะรีวิวก่อน อย่าตีสิ แป๊บนึง นี่แน่ นี่ครับ skill X ถ้ากดค้างก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยออกไปอืมปล่อยออกมาก็จะเป็นเม็ดไปทีละเม็ดนะครับ ส่วนต่อไป right click ครับ มีผลเตะ เตะเป็นแสง แล้วก็พุ่งออกไป ใช้ skill C ใช้ แปดสิบ mastery ส่วน skill V skill จู่โจมอันสุดท้ายละใช้ ร้อยสิบ mastery นะครับ เป็นการเรียกแสงลงมาจากท้องฟ้าให้โจมตีมอนที่อยู่ด้านล่างโอเคแล้ว skill สุดท้ายนะครับ skill F ครับ skill บินนั่นเอง นี่ถ้าโดนอะไรนี่ชิ่งกลับไปเลย ผลแสงก็เป็นผลโลเกียใช่เขาเป็นผลโลเกีย มอนเขาจะตีไม่เข้ายกเว้นใช้ผลตีนะครับ เข้าแน่นอนแม้ก็มอนมีหาเคียครับ ลงไปสิปึ๊บนี่ลงมาได้ละ ต่อไปก็จะเป็นผลแสงตื่น สองสามสี่ห้าโอเค skill ผลแสงตื่น skill Z ไม่ใช่ อ่ะ skill Z เป็นเหมือนยิงลูกธนูออกไปนะครับ skill X รอบนี้กดค้างไม่ได้ครับ จะไปเลยครับ เป็นมีดพุ่งออกไป damage แรงแรง แรงหรือเปล่า เดี๋ยวก็เปลี่ยนผลแล้วแหละ ส่วน skill ต่อไป skill C พุ่งจะเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ปิ้ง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 หนีนะครับ หรือว่า skill นี้จะเอาแบบจุกหลบศัตรูก็ได้ skill สุดท้าย เอ้ยไม่สุดท้ายสิ skill โจมตีสุดท้าย เออ พูดให้ถูก ก็เป็นการแบบเดิมเลยครับ แต่ว่ามันแค่ damage แรงขึ้นแล้วก็สีสวยขึ้น skill สุดท้ายเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจาก skill บิน ใช่ skill บิน skill นะนะ skill บิน skill F ครับ นี่ก็คือสามารถแบบหักหลบได้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่เลี้ยวได้ สุดยอดมาก ยิ่งบินไวอยู่แล้ว แล้วก็เลี้ยวได้อีก ผลแสงตื่นสุด สุดยอดไปเลย skill C นี่แบบที่ผมบอกหลบศัตรูได้ อ้าว โดนเฉย ไม่เป็นไร มันจะพุ่งไปโจมตีศัตรูแล้วก็พุ่งหลบศัตรูก็ได้เออฮะ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เพื่อไม่คลิปมันสั้นเกินไปไปตีบอสครับ ไม่เพื่อไม่คลิปมันสั้นเกินไป เจรามี่เกิดไหม ไม่เกิด diamond แบน diamond นี่ผมเมื่อกี้ผมผมเพิ่งสุ่มได้อ่าเผ่ามิงมา สุ่มสุ่มไปเยอะมาก เยอะสุดๆ เนี่ยจากสองสองหมื่นอ่ะเหลือแค่แปดแปดพันเอง fragment ผม เงินม่วงผม หวังว่าจะเกิดนะ เกิดเถอะขี้เกียจไปไกล diamond เกิดไหมอ่ะ diamond เกิด รับ quest ไม่ต้องรับหรอกตีเลย ฮะ ฮะ สาม สอง หนึ่ง Z X C V แล้วก็ skill Z สั่งใดมาหน่อยเชาะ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  ตู้ บอส diamond มันกระจอกเกินไป เชาะเชาะเชาะ ผมก็ combo ไม่ค่อยเก่งใช่ผม พี วี พี แล้วแบบต่อสู้ไม่ค่อยเก่งเลย แล้วก็เรื่องตีบอสก็ด้วย ไม่ค่อยเก่งใช่ไม่เก่งเลย ก็สอนผม combo หน่อยก็ได้นะผมแสง แล้วก็ดาบซังได กำลังตอนนี้กำลังฟาร์ม mastery ของ Dark Step อยู่นะครับ จะเอาไปทำ Death Step หรือว่าขาดับขาขาเออ นั่นแหละ ขาซันจิ วี สองอ่ะ ตอนนี้ต้องการมาก อย่า อย่าซี ผลแสง ปิ้ว แล้วก็ดาบสังใดปิดฉากหรือเปล่า ไม่ปิด ผลแสง skill X โอ้ย โดนตัด skill skill C ไปกินซะ skill Z ปิดฉากด้วยดาบสังใด อันน้อยนิด วิบวิบวิบอ้าว อ่ะ ปิดฉากด้วย Dark Step ก็ได้ ฟาร์มาเตอรี่อยู่ จิ้วจิ้วจิ้วตายได้ละ เออ นี่ได้เข้าหัวรัวๆเลย มาคลิป เด็กคลิปมันสั้นเกินไปนะครับ ราคาผลแสงเนาะ ราคาผลแสง ขายอยู่ที่สามแสนห้า ก็หาซื้อกันได้นะครับ ผลแสงนี่หาง่ายมากแล้วก็ดีด้วย เดี๋ยวไปท้าคนดีกว่า แบบไปไป พี พี เลย พี พี คนนี้ดีไหม เช็ค อืม ไม่เอาฮาคิเต็มตัว น่าจะเก่ง คนนี้ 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 เอ้ย แย่ งานเข้า งานเข้า อ่า เฮ้ย อ่ะ อืม อืม ผมกล้าเกินไป แบบ ท่านผู้ชมก็เม้นมาด้วยนะครับ วิธีการคอมโบ อืม เบคอน พี วี พี ช็อก เอ้ย ยังไม่ได้ตื่นเหรอ ผลนะ อ่ะ แรงจิ๊บ เรียบร้อย อ่ะ ไม่เอาดีกว่าท่านผู้ชม ไม่ซ่า ไม่ดี เอาเป็นว่านะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า